ปกติราคาหน้าร้านขายอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท พิเศษสำหรับลูกค้าที่รับชมผ่านช่องทาง YouTube ไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ราคาพิเศษลดไปเลย เหลือเพียง แปดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับหยกอีกครั้งนะคะ ในรายการ แปดสิบสี่ ค่ะ รีวิว วันนี้นะคะหยกก็จะมารีวิวรถ เอส ยู วี นะคะ คุณลูกค้าที่พรีเมียมแล้วก็ luxury สุดๆนะคะ เราบอกเลยว่าออปชั่นคันนี้แน่นๆ จุกๆ แล้วก็ยังเป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ คุณลูกค้าเป็นคันนี้เลยค่ะแทนเป็น Mazda CX สามสิบ นะคะ สองจุดศูนย์ SP นะคะ รถคันนี้นะคะจะอยู่ที่ปี สองพันยี่สิบ นะคะ คุณลูกค้า แล้วก็เป็นรถบ้านมือเดียวอุปกรณ์ครบชุดเลยนะคะ สภาพนางฟ้ามากๆ เรามาดูในสีของตัวเรือนกันก่อนนะคะ คุณลูกค้า สีตัวเรือนนี่เห็นได้เลยว่าเป็นสีขาวยอดฮิตสีขาวสวยๆแบบนี้อีกแล้วนะคะ ใครได้ไปก็คือคุ้มค่าคุ้มราคามาก เพราะว่าสีขาวก็คือสวยมาก เดี๋ยวเรามาดูทางไฟหน้าของเขากันบ้างดีกว่านะคะ มาดูดูด้านหน้ากันก่อนดีกว่า ด้านหน้าของเขานะคะ ก็คือโดยรวมนะคะคุณลูกค้าตำหนิเนี่ยคือไม่มีให้เห็นเลยลูกค้า สวยงามมากนะคะ แล้วก็ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี Projector แล้วรูปทรงโฉบเฉี่ยว สปอร์ตแน่นอนลูกค้า แล้วก็ระบบไฟนะคะยังติดอยู่แน่นอนนะคะ นี่ตกแต่งด้วยขอบโครเมียมแบบเท่ๆแบบดูหรูหราแบบนี้เลยลูกค้า แล้วก็ในส่วนของกระจังหน้านะคะ คุณลูกค้าก็จะเป็นรูปทรงเกล็ดปลาแบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากบอกเลยว่าไม่มี สีไหนที่แบบหลุดลอกไปเลยอ่ะสวยงามมากคันนี้สภาพคือใหม่มากๆเลยนะคะคุณลูกค้าตำหนิคือมีแค่รอยขนแมวแบบเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเลยไม่กี่จุดเลยนะคะแล้วก็ออปชั่นด้านหน้านะคะก็คือมีเซ็นเซอร์กันชนหน้านะลูกค้าด้วยกันถึงสี่จุดเลยแล้วก็ยังมีกล้องหน้าอีกด้วยนะคะคันนี้บอกเลยว่าออปชั่นแน่นมากๆแล้วก็ยังเป็นรถ เอส ยู วี นะลูกค้าที่แบบรถครอบครัวก็เหมาะนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของล้อกันบ้างดีกว่าล้อคันนี้นะคะก็จะเป็นล้อแม็กเดิมๆจาก Mazda เลยนะคะคุณลูกค้าเป็นแม็กสีออกเทาๆเงินๆนะคะสภาพก็คือไม่มีรอยขูดของฟุตบาทเลยลูกค้าสวยงามมากแม็กก็คือไม่มีสีถลอกเลยนะคะใหม่จริงๆนะคะแล้วก็ในส่วนของยางนะคะยางคันนี้ก็จะอยู่ที่ขอบสิบแปดนะคะคุณลูกค้าแล้วก็ปียางนะคะก็คือจะอยู่ที่ปียี่สิบเลยนะคะปียางก็คือยังใช้ได้ไปอีก สองถึงสาม ปีนะคะคุณลูกค้าแล้วก็ในส่วนของภาษีนะคะคันนี้ก็จะหมดวันที่ยี่สิบแปดตุลาปีหกห้านะคะภาษียังไม่ขาดนะคะคุณลูกค้าโอเคเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างดีกว่านะคะเริ่มจากกระจกมองข้างเลยลูกค้านี่สีเดียวกับตัวเรือนรถเลยนะคะแล้วก็มีไฟเลี้ยวติดอยู่ให้ตรงนี้ด้วยระบบไฟเลี้ยวติดอยู่แน่นอนนะคะคุณลูกค้าแล้วก็สภาพโดยรวมนะคะไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนเลยอะลูกค้าก็คือสวยงามมากจริงๆนะคะคันนี้ อ่าแล้วก็ในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะคะ คันนี้นะคะติดฟิล์มดำรอบคันให้เรียบร้อยแล้วเลยลูกค้าแล้วก็ดำแบบดำสนิทดำแบบสะใจนะคะแล้วก็สภาพก็คือสวยงามมากนะคะแล้วก็มาพร้อมกับกันสาดที่ไร้รอยแตกแบบนี้เลยนะคะนี่ตกแต่งด้วยขอบโครเมียมอย่างนี้อย่างนี้แบบหรูหราอีกแล้วลูกค้าโอเคเดี๋ยวเราไปดูเม็ดอาร์คด้านในกันบ้างดีกว่านะคะ อ่าเปิดกันให้เห็นแบบจ่าๆแบบนี้เลยลูกค้านี่เม็ดอาร์คเรียงตัวกันสวยนะคะคานเคินก็คือไม่มีบิดเบี้ยวเลยนะ สวยงามมากใครที่กำลังตามหารถ เอส ยู วี อยู่นะคะคุณลูกค้านี่โอเคมาดูในส่วนของรอยน็อตด้านในกันบ้างนะคะนี่ แล้วก็ในส่วนของด้านนี้นะคะคุณลูกค้านี่รอยขันก็คือน้อยมากจริงๆนะคะคุณลูกค้าคันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะคะก็จะเป็นสีดำนะคะตกแต่งด้วยสีน้ำตาลหนังๆนะคะแล้วก็แจมด้วยสีเงินเล็กๆน้อยๆสภาพบอกเลยว่าสวยงามไร้ที่ติเลยลูกค้าไม่มีรอยขาดแล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะแล้วก็ระบบการทำงานของเขานะคะนี่คุณลูกค้าดูเลยไม่มีตรงไหนที่มันรวนไปเลยนะคะสภาพคือแบบเหมือนได้ป้ายแดงเลยลูกค้าคันนี้ใครได้ไปคุ้มค่าจริงๆใครที่กำลังตามหารถ เอส ยู วี อยู่นะคะคุณลูกค้าหยกก็แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะออปชั่นเยอะด้วยนะคะนี่มาดูเม็ดอาร์ตด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ บอกเลยว่ารถคันนี้นะคะ สวยงามคันคืนไม่มีเบี้ยวนะคะ แล้วก็ในส่วนของรอยน็อตด้านหลังนะคะ คุณลูกค้ารอยขยับคือแทบจะไม่มีเลยนะคะ แต่ไม่ต้องกังวลไปนะคะ คุณลูกค้าทางเราก็คือมีรับประกันให้อยู่แล้วว่ารถคันนี้จะไม่มีชนหนักจมน้ำไฟไหม้แน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะสีดำนะคะ ตัดด้วยสีน้ำตาลนะคะ สภาพก็คือไม่มีตำหนิเช่นเดียวกันนะคะ คุณลูกค้ารอยขาดรอยขีดข่วนก็คือไม่มีเลยคันนี้สวยงามมากโอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังของเขานะคะ ก็จะเป็นรูปทรงสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้เลยลูกค้านี่มีไฟเบรกดวงที่สามแบบยาวทั้งแท่งแบบนี้เลยนะคะ ระบบไฟก็ยังติดอยู่นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนให้หนึ่งอันนะคะ ระบบก็ยังทำงานเป็นปกตินะคะ แล้วก็ในส่วนของไฟท้ายนะคะ คุณลูกค้านี่เป็นรูปทรงแบบนี้เลยเท่ๆนะคะ แล้วก็เป็น แอล อี ดี Projector อีกด้วยนะคะสำหรับไฟท้ายสว่างไสวแน่นอนนะคะ คุณลูกค้า แล้วก็ ด้านท้ายนะคะ เซ็นเซอร์กันชนนะคะ คุณลูกค้ามีด้วยกันถึง สี่ จุดอีกแล้ว นี่ความปลอดภัยก็คือมายืนหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับไฟทับทิมท่อคู่อะไรต่างๆ ก็คือพร้อมใช้งานเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิด ฝาท้ายดูนะคะว่าสภาพด้านหลังเขาจะเป็นยังไงนะคะ นี่ก็เป็นระบบเปิดอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ คุณลูกค้านี่เห็นไหมระบบไม่มีรวนนะคะ โอเค มาดูในส่วนของโครงสร้างกันก่อนละกันนะคะ คุณลูกค้านี่ค้ำโช้คก็คือสวยงามนะคะ เม็ดองเม็ดอาร์ก็คือ เรียงตัวกันแบบสวยงามมากด้านนงด้านในก็คือดูดูเลยลูกค้ารอยน็อตก็คือแบบ ไม่มีรอยขันเลยคันนี้ด้านหลังคือสวยงามมากนะคะ แล้วก็ระบบทุกอย่างนะคะ ไม่มีรวนเลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังนี่คุณลูกค้าดูนะคะ อาจจะมีตำหนิไปบ้างนะคะ ก็คือเป็นรอยเปื้อนแค่นั้นเองลูกค้า แต่ไม่มีรอยขาด แล้วก็แทบไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ของเขากันนะคะ นี่คันนี้ให้อุปกรณ์แบบว่ามียางอะไหล่แล้วก็อุปกรณ์แม่แรงครบเซตแบบนี้เลยลูกค้าสภาพสวยงามนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นห้องผู้โดยสารด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะคะ แล้วก็เวลาปิดนะคะ คันนี้ก็จะเป็นแบบไฟฟ้าเหมือนเดิมเลยลูกค้า กดแค่นี้เอง นี่มาดูระบบของเขากันนะคะ นี่ระบบทุกอย่างก็คือเป็นปกติเลยนะคะ โอเค ไปห้องผู้โดยสารด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ โอเคเข้ามาด้านในนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็สตาร์ทรถเรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้ก็จะเป็นแบบ push start แล้วนะคะทันสมัยมากๆเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของสีภายในนะคะ ก็จะเป็นสีดำนะคะแล้วก็ตกแต่งด้วยสีน้ำตาลตรงคอนโซลด้านข้างเล็กน้อยนะคะ แล้วก็ด้านบนก็จะเป็นสีเบจๆหน่อยนะคะ ซึ่งสภาพโดยรวมนะคะ คุณลูกค้าสะอาดสะอ้านมากบนเพดานคือแทบไม่มีตำหนิเลยนะคะ คุณลูกค้าแล้วก็ในส่วนของพวงมาลัยนะคะคันนี้ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction แล้วนะคะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้โทรเข้าโทรออกได้นะคะ คุณลูกค้า แล้วก็สภาพพวงมาลัยนะคะ บอกเลยว่าอาจจะมีสีลอกบ้างอ่าไม่ใช่สีลอกลูกค้าแบบมีรอยเปื้อนเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเลย รอยขาดรอยเขิดอะไรก็คือไม่มีเลย แล้วก็การบังคับพวงมาลัยของเขานะคะ คุณลูกค้าดูเลยว่า นี่เป็นปกติไม่มีติดขัดเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของเรือนไมล์นะคะคันนี้ก็จะเป็นเรือนไมล์ดิจิตอลแล้วนะคะคุณลูกค้าระบบทุกอย่างยังเป็นปกติไม่มีรวนอีกเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ด้านขวามือหยกตรงนี้นะคะคุณลูกค้านี่ ด้านนี้นะคะเหมือนเครื่องบินเลยเครื่องนี้คือออปชันเยอะมาก ด้านข้างตรงนี้นะคะก็คือ จะมีปุ่ม i-stop นะคะคุณลูกค้าแล้วก็มีเป็น เบาะ memory นี่คันนี้ออปชันจัดหนักจัดเต็มจริงๆนะคะ แล้วก็ด้านข้างตรงนี้นะคะ ระบบทุกอย่างนะคะคุณลูกค้าบอกเลยว่ากดได้ทุกปุ่ม แล้วก็ไม่มีรวนนะคะคันนี้ แล้วก็ลืมบอกพวงมาลัยมี paddle shift ด้วยลูกค้านี่ก็คือออปชันเยอะจนลืมพูดเลยนะคะ โอเค แล้วก็ในส่วนของคอนโซลนะคะคุณลูกค้าคอนโซลคันนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ เป็นหนังๆเลย สวยงามมากหรูหราหมาเห่ามากลูกค้า ใครขับคันนี้ก็คือดูเท่ไปเลยนะคะ แล้วก็ในจอคันนี้นะคะ จอก็จะเป็นจอแบบนี้ ใหญ่แบบนี้เลยลูกค้าเป็นจอ อ่าระบบ touch screen ไหมอ่าไม่ใช่ touch screen นะคะ เราก็สามารถแบบว่านี่เลื่อนมาตรงนี้อย่างนี้ได้เลยนะคะ ระบบทุกอย่างยังเป็นปกตินะคะคันนี้ก็จะสามารถฟังวิทยุได้นะคะ เอ็ม พี สาม ได้นะคะ แล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ แล้วก็ยังมีระบบ Navigator ด้วยระบบนำทางนั่นเองนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะคะ ก็จะมีแอร์ให้แบบนี้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาตอีกตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ปรับแอร์และแอร์คันนี้นะคะ เป็นระบบ Dual ด้วยลูกค้า นี่เห็นไหมหมุนได้ทุกตรงเลยนะคะ แล้วก็ระบบทุกอย่างยังเป็นปกติเลยนะคะ นี่ปรับได้หมดเลยสภาพใหม่มากลูกค้าย้ำเลยนะคะ เพราะว่าสภาพแทบไม่มีตำหนิจริงๆนะคะคันนี้ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะคะ ก็สามารถเสียบสาย ยู เอส บี ได้ลูกค้า แล้วก็ตรงนี้ใส่ของได้นะคะ แล้วก็ยังใส่แก้วน้ำได้อีกนะคะ นี่ปิดเปิดอย่างนี้ได้เลยนะคะ ใส่แก้วน้ำได้อีกถึงสองแก้วเลยลูกค้า แล้วก็เลื่อนลงมาตรงเกียร์นะคะ เกียร์คันนี้นะคะ เป็นเกียร์ออโต้แล้วนะคะ ขับง่ายสะดวกสบายนะคะ แล้วก็มือจับนะคะ ตรงนี้อาจจะมีตำหนินิดนึงนะคะ ตรง หัวของเกียร์นะคะ เป็นรอยแบบเล็บเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะ แต่ระบบการบังคับเกียร์ก็คือเป็นปกติแน่นอนนะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นนี่ที่บังคับแบบว่าจอมีเดียของเรานะคะ นี่ระบบทุกอย่างไม่มีรวนนะคะคุณลูกค้า นี่ขึ้นตรงกดปุ๊บมาปั๊บหมดเลยนะคะ แล้วก็เบรกมืออยู่ไหนอยู่นี่นี่เองนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ก็คือเป็นเบรกมือแบบปุ่มแบบนี้แล้วทันสมัยมากลูกค้า แล้วก็ระบบทุกอย่างบอกเลยว่าคันนี้ไม่มีรวนเลยมีรับประกันให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของที่พักแขนนะคะ ใหญ่แบบนี้เลยลูกค้าเลื่อนได้แบบนี้ด้วย นี่จะให้เลื่อนมาเก็บของตรงนี้ก็ได้ แล้วก็เปิดออกมาแบบนี้ ก็จะยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้เลยนะคะ สภาพด้านในก็คือดูสะอาดสะอ้านมากเลยนะคะ โอเค แล้วก็มาในส่วนของเบาะกันบ้างดีกว่านะคะ เบาะคันนี้นะคะ ก็จะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำแล้วก็ตัดด้วยได้แบบออกน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะคะคุณลูกค้าเบาะก็คือดูทรงสปอร์ตนั่งสบายนะคะ แล้วก็สภาพก็คือไม่มีรอยขาด แล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนทุกเบาะเลยนะคะ แล้วก็การปรับเบาะนะคะ เป็นการปรับเบาะไฟฟ้าด้วยนะคะคุณลูกค้า แต่เฉพาะคนขับเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาลอง test ระบบของเบาะกันเลยดีกว่านะคะอ่า นี่เห็นไหมลูกค้า เมื่อกี้ก็คือกดปุ๊บเลื่อนปั๊บเลย นี่ เลื่อนได้ทุกอย่างลูกค้าขึ้นลงอะไรต่างๆ ก็คือได้หมดเลยนะคะ คือออปชันเยอะจริงๆคันนี้ แล้วก็ในส่วนของด้านบนนะคะ คุณลูกค้านี่เริ่มจากด้วยที่บังแดดเลย ที่บังแดดก็คือมีกระจกแล้วก็มีไฟให้ด้วย นี่ไฟก็ยังติดอยู่นะคะ แล้วก็ด้านบนตรงนี้นะคะ นี่ก็คือมีเตือนมีอะไรแบบว่าไม่คาดเข็มขัดอะไรต่างๆ มีเตือนให้นะคะคันนี้แล้วก็มีที่ใส่แว่นตาให้ด้วยหนึ่งอันนะคะ แล้วก็ทีเด็ดของคันนี้นะคะ ก็คือมีซันรูฟให้นั่นเองนะคะ ก็เปิดโชว์ซะเลย นี่ แล้วก็เดี๋ยวเราลองมาเปิดตรงนี้กันดูนะคะ นี่คุณลูกค้าดูเลยว่าระบบของเขานะคะ ทุกอย่างยังเป็นปกตินะคะ นี่ก็คือรับแสงแดดกันได้เลยนะคะ แล้วก็เวลาปิดก็คือง่ายมากลูกค้าเป็นระบบแบบนี้หมดเลยนะคะ แทบจะอัตโนมัติแทบทั้งหมดเลยอะ่ะนี่เวลาปิดก็ปิดอย่างนี้เลย คือสะดวกสบายนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างดีกว่าว่าจะกว้างขวางเหมาะสำหรับครอบครัวไหมไปกันเลยค่ะ โอเค เข้ามาด้านหลังเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าก็คือด้านหลังก็ถือว่ากว้างขวางนะคะ เป็นเบาะก็จะเป็นเบาะเช่นเดียวกับด้านหน้าเลย ลูกค้าเป็นเบาะหนังนะคะ สภาพก็คือไม่มีเบาะไหนที่ขาด แล้วก็แทบไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะ แล้วก็เบาะนี้ก็คือสามารถดึงออกมาได้ตรงนี้ด้วยตรงกลางนะคะ นี่เป็นที่พักแขนเก๋ๆนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำด้วยกันถึงสองแก้วเลยลูกค้า สภาพไม่ต้องพูดถึงนะคะ ย้ำกันหลายหลายรอบมากเลยลูกค้าว่าสภาพคันนี้คือนางฟ้ามากๆนะคะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะคะ นี่ไม่ต้องกลัวร้อนนะคะ มีแอร์ให้สองช่องแบบนี้แบบเย็นๆจุกๆกันไปเลยนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะ ที่ต้องการเก็บของเพิ่มนะคะ เบาะเขานะคะพับมาได้นะคะคุณลูกค้าสามารถพับได้เก็บของเพิ่มเติมได้เลยนะคะคันนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะสำหรับครอบครัวหรือว่ารถใครที่กำลังตามหารถที่แบบว่าดูสปอร์ตสปอร์ตแต่ เขาเรียกว่าคงที่เนื้อที่ในการเก็บของหรือว่าบรรจุคนคันนี้หยกก็แนะนำเลยนะคะแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ Mazda คือเรื่องเรื่องลื่นลือชาเกี่ยวกับประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะคะโอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องของเขากันดีกว่านะคะไปกันเลยค่ะ โอเค เปิดฝากระโปรงเรียบร้อยนะคะ เข้ามาดูตัวเครื่องได้เลยคุณลูกค้านี่อันนี้ก็จะเป็นเครื่องเดิมๆจาก Mazda เลยนะคะ เป็นเครื่อง Skyactiv ด้วยประหยัดน้ำมันสุดๆนะคะ แล้วก็บอกเลยกรอบเกิบไม่มีแตกนะคะ สภาพสวยงามมาก แล้วก็ในส่วนของฝากระโปรงนะคะ คุณลูกค้าของเดิมของแท้แน่นอนนะคะมอกเม็ดองเม็ดอาร์คอะไรทุกอย่างสวยงามครบเลยนะคะคันนี้แล้วก็คือรอยน็อตอะไรต่างๆ แทบไม่มีรอยขันเลยลูกค้า สวยงามมากคันนี้บอกเลยว่าเดิมๆทั้งคันเลยนะคะ คุณลูกค้าคือซ่อมมาน้อยจริงใครได้ไปก็คือคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของขนาดเครื่องนะคะ ก็จะอยู่ที่ สี่ สูบนะคะ แล้วก็เครื่อง สองพัน ซีซีนะคะ แล้วก็ หนึ่งร้อยหกสิบห้า แรงม้านะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปพูดราคาแล้วก็เลขไมล์ของเขากันเลยค่ะ ปกติราคาหน้าร้านขายอยู่ที่ แปดแสนเก้ ก้าหมื่นแปดพัน บาท พิเศษสำหรับลูกค้าที่รับชมผ่านช่องทาง YouTube ไม่ว่าจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ราคาพิเศษลดไปเลย เหลือเพียง แปดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวรถ เอส ยู วี ที่ฮารุฮาราแบบคันนี้นะคะ นั่นก็คือ Mazda CX-30 นะคะ สองจุดศูนย์ SP นะคะ รถคันนี้นะคะจะอยู่ที่ปี สองพันยี่สิบ นะคะ คุณลูกค้าแล้วก็เลขไมล์นะคะ จะอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพัน กว่าโลนะคะรอยน็อตแทบไม่มีขันนะคะ แล้วก็อุปกรณ์มีให้ยกชุด แล้วก็ยังเป็นรถบ้านมือเดียวอีกต่างหากนะคะ แล้วก็ทาง แปดสิบสี่ คาของเรานะคะ ก็คือมีการรับประกันเครื่องรับประกันเกียร์นะคะ ภายใน หนึ่ง ปีนะคะ แล้วก็อะไรอื่นๆอีก หนึ่ง เดือนนะคะ และยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินทั่วประเทศตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีก หนึ่ง ปีด้วยเช่นกันนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ หรือว่าสอบถามการจัดไฟแนนซ์หรือว่าอะไรต่างๆนะคะ ก็สามารถโทรไปที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด สี่ แปด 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 สี่ สี่ นะคะ หรือ ไลน์ นะคะ แอท แปดสิบสี่ CarCenter นะคะ แล้วก็ Facebook นะคะ แปดสิบสี่ CarCenter นะคะ แล้วก็ YouTube นะคะ แปดสิบสี่ CarCenter Channel นะคะ สามารถทักมาสอบถามได้ทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะหยกต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ขอตัวแบบไปซิ่งเจ้าคันนี้ไป test ให้ลอง test ให้ลูกค้าก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย สิทธิพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่ออกรถกับ แปดสิบสี่ CarCenter นะคะ แล้วรับชมผ่านช่องทาง YouTube นะคะ ก็รับเพิ่มไปเลยค่ะ นี่เป็นน้ำยาเคลือบแก้วเคลือบเซรามิกนะคะ ไว้ทำความสะอาดรถให้รถเหมือนใหม่ตลอดเวลานะคะ รับเพิ่มไปเลยค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา Car for Sure.